นางเงือกย่านบางกอกน้อย คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังเชื่อเรื่องนางเงือกกันไหมครับ จะบอกว่าเงือกเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับ หรือจะบอกว่าเป็นพวกผู้ผี ก็ไม่รู้จะจัดอยู่ในประเภทใดเหมือนกัน แต่เท่าที่ฟังมาเนี่ยเงือกของจริงนะครับ มันไม่ได้หน้าตาสวยแบบในหนังฝรั่งหรือการ์ตูนที่เราเคยดูมาตั้งแต่เด็กหรอกนะครับ เพราะจากคำบอกเล่าของคนที่เคยเห็นเนี่ย เขาว่าเงือกตามแม่น้ำในหมู่บ้านเราเนี่ยจะมีรูปร่างแบบคน หากแต่ตัวเนี่ยจะเล็กกว่านิดหน่อยครับ ท่อนล่างจะเป็นปลาที่แบบเขาว่ากันจริงนั่นแหละ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ย เขาว่ากลิ่นคาวเนี่ยมันแรงมาก เพราะตามตัวเนี่ยจะเต็มไปด้วยเมือกครับ ราวกับสัตว์น้ำชนิดหนึ่งเลยทีเดียว ที่แน่ๆเนี่ยนางเงือกจากที่เขาเล่ากันไม่ทำร้ายใครนะครับ หากออกจะกลัวคนซะอีก แต่เงือกเนี่ยกลับเป็นเรื่องเล่าที่ดูน่ากลัวและหวาดเสียวของบรรดาเด็กๆที่บ้านอยู่ริมแม่น้ำ แม้ไม่เคยจะเจอด้วยตาของตัวเองนะครับ แต่ก็จะถูกผู้ใหญ่พวกเนี้ยเล่าปลูกฝังกรอกหูนะครับ จนพาหลอนและไม่กล้าลงไปเล่นน้ำ ถ้าหากไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วย สำหรับสถานที่ที่เคยมีผู้เล่าลือนะครับว่าพบเห็นนางเงือกเมื่อในอดีตนั้นเนี่ย หลักๆก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงแถวนนทบุรีนั่นแหละครับ ขยับเข้ามาหน่อยก็จะเป็นย่านฝั่งธนตรงแถววัดสุวรรณาราม หรือถ้าเอาแถวพระรามสองเนี่ย ครั้งหนึ่งก็เคยมีคนเล่าว่า เคยมีชาวประมงเนี่ยจับเงือกได้เนื่องจากติดอวนมาครับ แล้วก็เอามาฝากไว้ที่วัดแห่งหนึ่ง ก็ยังเคยมีผู้พูดถึงอยู่เช่นกัน แต่ประสบการณ์ที่จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เกิดขึ้นที่คลองบางกอกน้อย และก็เป็นเรื่องที่เคยตกเป็นข่าวด้วย หากแต่ว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันไม่มีโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายรูปกันง่ายๆเหมือนสมัยปัจจุบันนี้นะครับ รวมถึงกล้องก็หายากเสียด้วย ก็เลยไม่มีใครเนี่ยสามารถถ่ายภาพหรือเอามาเป็นหลักฐานหรือรูปประกอบเนี่ยให้ผู้คนเชื่อถือกันได้นะครับ ตำนานนางเงือกในคลองบางกอกน้อยนะครับที่มีการเล่าถึงเนี่ยจุดที่พบกันบ่อยคือตรงท่าเรือสถานีรถไฟบางกอกน้อย และบางช่วงของลำคลองครับ นอกนั้นเนี่ยจะเป็นตรงคลองตามท่าน้ำวัด หรือกระทั่งตามแพที่ชาวบ้านเขาทำไว้อยู่นั่นแหละครับ ด้วยเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับ เกิดขึ้นมานานมาก ตั้งแต่สมัยยังเด็กๆโดยได้ฟังจากผู้ใหญ่เนี่ยเขาเล่าให้ฟังมาอีกต่อหนึ่งนะครับ แม่และยายเนี่ยเล่าว่าที่แพนะครับ ยายหนอมสุวรรณเตมี ซึ่งขายยาไทยประจำคลองบางกอกน้อย ตัวแพเนี่ยลูกบวบซึ่งทำมาจากไม้กระบอกลำไผ่พึ่งแห้ง บนแพเนี่ยยังทำเป็นคล้ายบ้านเรือนไทยทรงจั่วหลังเล็กๆไว้ขายยาไทยครับ รับกวาดคอเด็กเล็กเป็นต้นนะครับ ข้างๆแพก็จะมีแพลูกบวบเป็นมัดๆไว้กันคลื่นตลอดแนวแพครับ โดยแพที่ว่าเนี่ยตั้งอยู่ฝั่งเดียวกับบ้านผม และอยู่เยื้องๆกับวัดสุวรรณคีรีครับ ห่างจากบ้านคุณยายชมที่เป็นข้ารับใช้ในรัชกาลที่หกในสมัยนั้นนะครับและก็เป็นญาติทางแม่และยายผมเล็กน้อยด้วย ยายเนี่ยเล่าในบางคืนจะมีสิ่งแปลกๆมาปรากฏอยู่หน้าแพยายหนอม เช่น มักจะมีเสียงหัวเราะหรือไม่ก็เสียงพูดคุยกันเสียงเล็กๆไม่คุ้นหูเท่าไหร่ พูดคุยเล่นกันเป็นที่สนุกสนานกันไปนะครับ จนกระทั่งคืนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นคืนเดือนหงาย แสงพระจันทร์เนี่ยมันจะส่องอลามไปทั่วท้องน้ำ ยายหนอมเนี่ยเจ้าของแพก็ตื่นลืมตาขึ้นมาเดินดู ด้วยความสงสัยว่าไอ้เสียงที่ได้ยินทุกวันเนี่ยนั้นมันคือใครกันแน่นะครับ ดึกดื่นป่านนี้ไม่รู้จะหลับจะนอนกัน แล้วสิ่งที่ยายหนอมเห็นก็ทำเอาแกตกใจแทบช็อกครับ เพราะแกเล่าว่าเห็นเป็นผู้หญิงที่ท่อนบนเนี่ยเป็นคนแต่ท่อนล่างเนี่ยเป็นเหมือนปลา ซึ่งก็คือนางเงือกนั่นแหละ แกว่าเท่าที่ดูเนี่ยเป็นหญิงสาวสวยผมยาวนะครับกำลังใช้มือยันแพขึ้นจากน้ำมาคว้ากระจกส่องหน้าครับแล้วก็นั่งส่องตัวเองอยู่ ถัดไปข้างๆนั้นน่ะก็ยังมีเงือกอีกสองตัวที่กำลังขึ้นจากน้ำเช่นกัน เป็นเงือกตัวพ่อกับแม่ขึ้นมานั่งบนแพ หางที่เป็นปลาเนี่ยก็พัดโบกน้ำทำให้เสียงดังเป็นจังหวะ เสียงเหมือนปลาตัวใหญ่เนี่ยว่ายฮุบเหยื่อบนผิวน้ำยังไงอย่างนั้นเลยครับ ภาพที่เห็นเล่นเอายายหนอมเนี่ยกลัวจนแทบสิ้นสติ ปากก็ร้องไม่ออกตกตะลึงว่าเงือกเนี่ยมาอยู่บนแพนี้ได้ยังไง แต่พอรวบรวมความกล้าได้เนี่ยก็ลุกขึ้นยืน ปากก็ตะโกนถามด้วยความตกใจว่า ใครมาเล่นน้ำหน้าบ้านฉันน่ะ เมื่อเงือกได้ยินดังนั้นเนี่ยก็ต่างหันหน้ามาทางเสียงยายหนอมด้วยท่าทีที่ตกใจเช่นกันครับ ยายหนอมเล่าต่อว่านางเงือกเนี่ยเป็นสีแดงประกายตัวเป็นมัน สักพักมันก็กระโดดจากแพลูกบวบลงไปในน้ำ เสียงของน้ำเนี่ยดังกระจายเปียกขึ้นมาบนแพไปทั่วเลยครับ ก่อนที่อีกสองตัวเนี่ยจะว่ายหนีออกตามๆกันไป และเห็นหัวเงือกทั้งสามเนี่ยไปพุบพุบพุบโผล่อีกทีก็ตรงทางไปท่าวัดขี้เหล็กสุวรรณคีรีตรงปากแม่น้ำสามแพร่งนะครับ เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเล่นเอายายหนอมทั้งกลัวและก็ตกใจครับ จนถึงขั้นนอนไม่หลับเลยทั้งคืน พอเช้าเนี่ยก็รีบตื่นมาดูที่แพหน้าบ้าน ตรงที่นางเงือกเนี่ยมาเล่นน้ำอยู่เมื่อคืนนี้ครับ ซึ่งก็พบว่าเนี่ยมีกระจกที่นางเงือกเนี่ยลืมทิ้งไว้หล่นอยู่ จึงได้เก็บเข้าบ้านมา พอวันต่อมายายหนอมก็เอากระจกเนี่ยไปวางคืนไว้ที่เดิมครับ แต่เที่ยวนี้นางเงือกไม่กลับมาอีกแล้ว หายจากที่นั่นไปเลย และก็ไม่เคยมีใครพบเห็นอีกต่อไป เหตุการณ์ผ่านไปหลายปีนะครับ ส่วนกระจกนั้นเนี่ยยายหนอมก็ยังเอามาให้แม่และยายของผมดูเลย แม้ว่าเนี่ยทำมาจากทองเหลือง สวยงามมากๆ มีด้ามจับมีลวดลายที่งดงาม เป็นสมบัติที่เงือกเนี่ยคงทิ้งไว้ให้ยายหนอมไว้ดูต่างหน้ากระมังนะครับ คิดแล้วก็อดเสียดายไม่ได้ว่าถ้าหากยังอยู่เนี่ยคงได้ถ่ายรูปเอามาให้ดูกันแล้วล่ะ เมื่อผมโตก็ยังจำเรื่องที่ยายเล่าให้ฟังได้ดีครับ เวลาที่มีโอกาสนั่งเรือโดยสารเนี่ยก็มักจะรู้สึกหลอนๆอยู่ตลอด ผมเนี่ยจะไม่ยอมลงจากเรือตรงแถววัดขี้เหล็กเลยครับ หากจะลงก็ต้องลงเลยไปแถววัดไก่เตี้ย หรือไม่ก็ท่าก่อนหน้านั้น ส่วนแพยายหนอมที่เคยเป็นร้านขายยาสุวรรณเตมี ตรงริมคลองบางกอกน้อย เยื้องวัดขี้เหล็กนั่นแหละ ต่อมาแกได้ย้ายไปเปิดร้านใหม่ที่วัดสามปลื้มแล้วครับ ซึ่งวัดเนี้ยสมัยก่อนนั้นเลี้ยงจระเข้ไว้ตัวใหญ่มากๆ เลี้ยงมานานจนได้ตายจากกันไป เด็กๆยุคก่อนเนี่ยหากจะมาที่วัดเนี้ยมีอย่างเดียวคือ อยากไปดูจระเข้ให้ได้นั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องเล่าเก่าๆนะครับ ที่ทางอาจารย์มดได้เรียบเรียงให้ฟังกันใหม่ เกี่ยวกับการพบเห็นเงือกในบ้านเรา ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยบางคนฟังดูเป็นเรื่องเหลวไหลหรือว่านิทานหลอกเด็กครับ แต่ก็มีหลายๆ ครั้งที่คนเคยเจอ ต่างยืนยันว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มีอยู่จริงๆครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้เล่าเรื่องผีในสไตล์อาจารย์มดบางแคต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน นอนหลับฝันดี อย่าเจอผี ก็แล้วกัน